Dividend Yield กับ Dividend Payout Ratio คืออะไร ต่างกันตรงไหน Dividend Yield หรืออัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล เป็นค่าที่บอกว่า ณ ราคาหุ้นที่เราซื้อ เราจะได้ผลตอบแทนจากเงินปันผลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ สูตรคำนวณก็คือ Dividend Yield เท่ากับเงินปันผลต่อหุ้น คูณ100หารราคาหุ้น หรือราคาต้นทุนที่เราซื้อ เช่น หุ้นก ราคา 10 บาท จ่ายเงินปันผลปีละ 0.5 บาทต่อหุ้น Dividend Yield ก็เท่ากับ 0.5 คูณ100 หาร 10 ก็คือ 5% นั่นก็หมายความว่าเราจะได้รับอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล 5% ส่วน Dividend Payout Ratio หรืออัตราการจ่ายเงินปันผล เป็นค่าที่บอกว่าบริษัทนำกำไรมาจ่ายปันผลมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับกำไรสุทธิ ซึ่งปกติแต่ละบริษัทก็จะมีนโยบายเงินปันผลต่างกันออกไป เช่น ไม่ต่ำกว่า 25% ของกำไรสุทธิ หลังหักภาษีเงินได้นิติบุคคลและสำรองตามกฎหมาย สูตรคำนวณก็คือ Dividend Payout Ratio เท่ากับเงินปันผลต่อหุ้น คูณ100หารกำไรสุทธิต่อหุ้นหรือ EPS เช่น หุ้นก จ่ายเงินปันผลปีละ 0.5 บาทต่อหุ้น กำไรสุทธิต่อหุ้นเท่ากับ 1 บาทต่อหุ้น Dividend Payout Ratio ก็จะเท่ากับ 0.5 คูณ 100 หาร 1 ก็ได้ 50% ความหมายก็คือ ถ้าบริษัททำกำไรสุทธิได้ 100 บาท จะจ่ายเงินปันผล 50 บาท ถ้านโยบายเงินปันผลของบริษัทคือไม่ต่ำกว่า 25% แล้วบริษัทจ่ายจริง 50% ได้ไหม ได้ เพราะว่ามากกว่า 25% 80% ได้ไหม ได้ 100% ได้ไหม ได้ เกิน100ได้ไหม ได้ แต่ต้องไม่เกินกำไรสะสมในงบการเงินเฉพาะกิจการของบริษัท แต่ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องที่ดีเนาะ เพราะการที่บริษัทจ่ายเงินปันผลมากกว่ากำไรที่ทำได้อะก็หมายความว่าส่วนของผู้ถือหุ้นก็ลดลงตามไปด้วยนั่นเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่า Dividend Payout Ratio สูงๆเนี่ยแล้วจะดีเสมอไปนะ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะบริษัทอะไม่สามารถนำเงินไปต่อยอดลงทุนอื่นๆ เพื่อเพิ่มการเติบโตให้กับบริษัทได้แล้ว จึงต้องจ่ายปันผลออกมาให้ผู้ถือหุ้นแทน หุ้นลักษณะเนี้ยจัดอยู่ในกลุ่มหุ้นโตช้าหรือหุ้นอิ่มตัว ส่วนใหญ่นักลงทุนจะได้ผลตอบแทนแค่เงินปันผล แต่ราคาหุ้นน่ะอาจจะไม่เพิ่มหรือเพิ่มน้อย ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบปันผล หรืออยากได้ passive income หรือเป็นหุ้นกองหลังให้กับพอร์ตของเรา ให้หุ้นเติบโตสูงๆเนี่ยเป็นหุ้นกองหน้า แต่ถ้าเพื่อนๆเจอหุ้นในลักษณะที่เติบโตสูง จ่ายปันผลเยอะด้วย คุณภาพดีด้วยเนี่ย อันนี้ยิ่งดีเลย สรุป Dividend Yield เป็นค่าที่บอกว่า ณ ราคาหุ้นที่เราซื้อเนี่ย เราจะได้ผลตอบแทนจากเงินปันผลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน Dividend Payout Ratio เป็นค่าที่บอกว่าบริษัทนำกำไรมาจ่ายปันผลให้เรามากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับกำไรสุทธิ
ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ